นี่คือ map ใหม่ใน Squid Game ที่พวกเราจะต้องเอาตัวรอดเพื่อเงิน 45,600 ล้าน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เล่น เพราะนี่คือการไล่ล่าที่ตื่นเต้นแบบสุดๆ พวกเราจะเอาชีวิตรอดจากเกมนี้ได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์และไปลุยกันเลยจ้า อาราเราจะเป็น player นะครับทุกคน
โอเค
ฉันเห็นห้องลางๆนะห้องลางๆเลยอ่ะโอ้
เอ๊ะฉันเป็นอะไรนะ
มีอะไรเนี่ย อุ๊ย
ผู้เล่นสล็อตโปรดเข้ามา เฮ้ยไอ้ผมทำอะไรครับเนี่ย หมายเลข 456 จับฉลาก ฉันได้
อ้าว
คุณได้คีทรีม
โอ้
ฉันได้สีฟ้า
หนูเป็นสีแดง
ฮ่า
เฮ้ย
อุ๊ย
ฮ่าไอ้ปัง <chuckles>
หน้าที่ของพวกคุณคือห้นีจากพวกทีมมีดให้ได้
โอ
และเอากุญแจของคุณเพื่อเปิดประตูและหนี อย่าลืมซ่อนตัวไว้ด้วยล่ะ เพราะพวกเขาจะไล่ล่าคุณจนกว่าจะตาย พี่ไม้เราควรไปที่ไหนดี
ฉัน
มันมีใครอยู่
เดี๋ยวก่อนนะ
ให้เวลาหนีนะฉันให้เวลา
แถวนี้ไหมเนี่ย
ไป
หนีถึงจะไม่มากก็เหอะ
เราต้องหากุญแจเราต้องหาประตูที่มันเป็นทางออกอะ
ไอ้ปังเอาไปกินไอ้ปัง
เร็วไป
เฮ้ยอะไรอะ
เปิดกล่อง
อะไรอะ
เฮ้ย
ด้วยเปิดกล่องไป
พี่แจ้ง
อุ้ยทำไมโหดร้ายกันจริงๆ
ไป
เราซ่อนที่นี่น่าจะไม่รอดนะเราลงไปข้างล่างไหม
ไป
โอ้โหตาย
ข้างล่างเหรอ
มันจะมีประตูหนึ่งที่มัน
เลย
<laughs>
มีทางออกอยู่อะเราต้องหาก่อน
เฮ้ย พี่แจงมันรอดแล้วอ่ะ
หา
พวกเราสองคนมีแค่กุญแจพี่ไม้มีกุญแจอะไรอะ
กุญแจเหลือง
อืม
ฉันก็กุญแจเหลืองเหมือนกันของฉันน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ อันนี้น่าเป็นกุญแจผีนะไขได้ทุก3ประตูเลยไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือวงกลม
ทุกคนหนูหลงทางอีกแล้ว
เขาได้ยินเสียงมีดได้ยินเสียงมีด
แถวนี้เหรอ เราต้องลงไปข้างล่างนะมันน่าจะอยู่ข้างบนอะ
ได้ยินแบบไกล
เฮ้ยนั่นประตูอะไรอะ ประตูฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้นี่มันประตูหลอกเป็นประตูที่จะให้พวกเราเหินเวหา
ๆโอ้แล้วนี่ล่ะ
ว้า
ว้า
ย ว้า
อย่านะ
ย
โดนฟันมาแล้ว
พี่ไป
เฮ้ยพี่ไม้
หนูขอนะชีวิตพี่อะ
ได้เป็นยังไงบ้าง
อ้าวตรงนี้เหรอ
ขอให้รักษาชีวิตไว้แล้วไป
พี่ไม้
ไม่มีชีวิตหรอก
เจอฉันด้านล่างพี่ไม้ ไอ้ปางอยู่นี่ไอ้ปางอยู่นี่
ขอ
จุกจุกจุกออนนี่ออนนี่จุกจุก
ออนนี่ออนนี่
หนูจะ ต้องใช้เงินได้จริงๆ
อยากมีชีวิตพี่ไม้ดี
เฮ้ยหนูต้องใช้เงินนะเจ๊
พี่ไม้ดี
โอ้มาไงนี่
ว้าย
อ๋อโดนเรียบร้อยโอ้โหโดนมุมติดมุมติดมุม
โอ้
ไอ้จอมันล่าไม่เลิกเลยไอ้จอมันล่าไม่เลิกเลย
อยู่ไหน
<laughs> ฉันโฟกัสแล้วตอนเนี้ย
ว้า ตายแล้ว
พูดตรงๆนะเจ๊แป้ง
อะไร
หนูจำเป็นจะต้องใช้เงินที่จะฆ่าเจ๊แล้วเอาไปรักษาหัวเข่าที่ดำอ่ะ
โอ้โห
ขอร้องล่ะ
ต้องฆ่าเลยเหรอ
ฉันจะต้องเอาเงินไปเลเซอร์ขนจักรแล้ให้ได้
หยุดก่อนไปฉันได้วิ่งเธอฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย
เจ๊แป้งเข่าหนูมันดำจนเขียวแล้วขอร้องล่ะ
ฉันเจอเดี๋ยว ฉันเจอของบางอย่างฉันเจอของบางอย่างที่มีประโยชน์
หยุด
ไป ดหยุด หยุดก่อน
อะไรอะไร
ฉันเจอ คำใบ้
ฮะ
ใบอะไรอ่ะ
เขามีคำใบ้บอกด้วยคำใบ้คือประตูทางออกอยู่ที่ด้านบนไปพวกเราไป ตึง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 
หนูขอโทษนะเจ้ถึงเจ้จะขึ้นข้างบนแต่หนูต้องฆ่าเจ้
<laughs>
ไม่
เฮ้ยมีคนรอดอีกคนนึงมีคนรอดอีกคนนึง
เฮ้ยไม่มีคนรอดเยอะเลย
พวกเราต้องรีบไป ไอ้ปังลาก่อนลาก่อนไอ้น้องไอ้น้องชั่ว
เปล่ามันแทง
ฉันอยู่นี่
ไอ้น้องชั่ว
มันแทงหลังเปล่ามันแทงหลัง
เดินตามเดินตาม
แกอยู่ในดงสีแดงทำไม
ไอ้
เอา
ไปเจอแต่มีดอ๋อตันตัน
ไอ้จ้า
เออ
หนูไม่ได้เป็นคนฆ่าเจ้หนูไม่ผ่านด้วยซ้ำ
ฝั่งสีแดงไล่หาแล้วผู้รอดชีวิตยังมีอยู่ไหม
เอ๊ะ
เฮ้ยผู้รอดชีวิตยังมีคนหนึ่งมันแอบอยู่มันแอบอยู่
มันแอบอยู่ตรงไหนมันแอบอยู่ตรงไหน
เขาอยู่เขาอยู่ในที่มันมืดอะที่มันมืด
แอบนิ่งเลย
เปิดไม่ได้
ผมไม่รู้ตรงไหน
เอาละครับฝ่ายสีแดงตอนนี้ถ้าคุณฆ่าไม่หมดแล้วก็ผู้รอดชีวิตก็จะเหลือรอดอยู่และพวกคุณอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ตาย
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยอย่าทำผมอย่าทำค่อยนะอย่าทำค่อย
แทงมัน
ไปไปไปฆ่า
แทงมัน
หนีไปสีน้ำเงินหนีไป
มัน
หนีไปเอาให้รอด
เงินต้องเป็นของฉัน
เฮ้ยฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมแล้วแกร้อง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแอะโอ
เป็นลมตายโอ้โห
้ โดนลุมขนาดนี้
คอยดูเถอะถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยได้เป็นฝ่ายสีแดงบ้างอะเนาะพี่กิตเนาะพี่ไหมเนาะ
ง่ายผมจะแทงชีวิตข้าม
ใช่ฉันจะไล่ฆ่าให้หมด
และรอบนี้หมายเลข456เธอเข้ามาจับฉลากอีกครั้งฉันขอเป็นโอเป็น blue team อีกแล้วเป็น blue team อีกแล้วหาทางออกให้เจอนะไอ้หน
ฉันเรดทีมนะ
ู
ฉันขอโทษนะฉันอาจจะต้องแทงพวกที่อีกแล้วอ่ะ
ใช่ ฉันขอโทษ
ใคร
แต่ฉันจะ
แล้วกัน
ไอ้จอ
ทำให้เบาที่สุด
เธอเป็น blue หรือ red หรือ
บลูบลู
เออฉันเป็นบลูเพื่อนฉันเป็นบลู
โอเคดีมาก
เจ๊แป้งไม่ใช่ blue team นะเจ๊แป้งคือ
อุ้ย อุ้ย
blue cheese
ว้ายว้ายว้าย ฉันคือ
<laughs>
Blue Hawaii น่ะเปิดทุกห้องโอ้โหห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
ล่างกันเต็มเลย
ห้องนี้กรังมากอ้า หวัดดี
โอ
เมื่อกี้มั้ นแวบแวบมันแวบแวบมันเหมือนจิตใจมันไม่เข้าใครออกใครจิตใจมันเหมือนกระสับกระส่ายเฮ้ยฉันสีเดียวกับนายโอเคโอเคโอเคไปไป
แทงแทง
เฮ้ยเจอข้างบน
เราต้องเปิดกล่องด้วยนะปังถ้าเราเปิดกล่องเนี่ยเราจะเจอกับหิน
ไอ้อะไรไปไหน
แล้วมันลากมาทำไมเนี่ย
อีโวอีโว
เราอาจจะเจอเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย ว้ายยับว้าว ว้าว
ไอหัวขาด
หาสีใหม่ดีกว่า
อะไรปังอะไรอะไรอะไรแกพูด
ฉันน่ะคือ red team นั่งไงล่ะ
เฮ้ยผมเจอทางออกแล้วผมเจอทางออกอยู่ข้างบน
บนสุดเหรอบนสุดเหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ข้างบนข้างบน
อยู่ไหนวะ
ว้าย red team มันอยู่ข้างบนเต็มเลย red team อยู่ข้างบนเพียบเล ย
เย้
ไปนะ
ข้างบนไปข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างบนเต็มเลยมันอยู่ข้างบนเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามไป
เราต้องหาทางออกพี่ไม้หาทางออกให้เจอพี่ไม้
พวกเราต้องรีบพวกเราต้องรีบ
เราดักเลยดักเกิดดักเกิด
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่กิตมันอยู่ตรงไหนเหรอทางออกอะมันเปิดอยู่ไหมหรือนายปิดแล้ว
มันอยู่ชั้นบนสุดเลยพี่แป้งอยู่ตรงซอก
เอ้ยนี่เจอเจ๊แป้งแล้วเจอเจ๊แป้งแล้ว
มันอยู่ตรงซอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยายมันจับบนสุดอยู่ตรงซอกเหรอโอเคฉันจะรีบหาตึมจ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 ึม
เอาแล้ว หยุดนะ
ฮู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 
ไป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 
วันนี้
โอ้ยมันไล่ฟาดฉันมันไล่ฟาดฉันมันรู้จักกันมาอย่างดีเป็นอันนี้แน่นอน
ไปเปล่า
ไอ้ปัง
ไม่ใช่
นี่แน่
ไอ้ปัง
โอ้โห
อย่ายุ่งอย่ายุ่งไอ้นี่แหละอันนี้ฉันว่าอันนี้ฉันว่าอันนี้ฉันว่าอันนี้ฉัน
อันนี้เปล่าอันนี้เปล่าอันนี้เปล่า
แทงมัน
ต้องอดทนฉันต้องอดทน
แทงมัน
ให้เปิดก่อนให้เปิดก่อน
เปิดเปิดเปิดไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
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 เฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนี่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แทงมันแทงมัน
อ๋อ
ผู้คุมครับผมขอเป็นสีแดงบ้างเถอะนะครับเห็นแก่ความชั่วที่ผมเคยกระทำมาได้งั้นแกได้เป็นสีแดงเย้ ฉันเป็น Knife Team
ฉันก็
โอ้ยเป็น
อุ้ย
แดงเหมือน
สีแดง
หนูเป็นสีฟ้าจัดเลยอะ
กัน
มีเวลา6 นาทีในการไล่ฆ่าพวกมัน เอาล่ะหน้าที่ของฝั่งมีดนะคะก็คือหาคนที่ถือกุญแจ1คนเพื่อฆ่านะเพราะฆ่าเขาได้เนี่ยเราจะผ่านทันทีนี่ดูมีดฉัน
นี่ไง
วาย
มีดกริชมีดกริช
ว้าฮ่าฮ่า
วายมีเต็มเลย
ไปเลยพี่กริชกับมีดกริชไป ละออกไล่ล่ากันเถอะ
ไปปิดห้องนั้นก่อนไปเห็นไหมเห็นห้องนี้ไหม
โอ้ ยเฮ้ยตรงนั้นบานเลยตรงสะพานตรงสะพาน
ปิดก่อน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  เออจุ๊บแจ๊บปิดห้องก่อนไปจุ๊บแจ๊บปิดห้องเฮ้ย
ออฟซี่ 1 damage 1 damage
ว้ายฉันเจอทางออกอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ย เออจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเจอทางออกเหรอ
ฮะไปทางออกเลยเหรอ
อย่าบอกนะ
พี่ไม้พี่ไม้ไปดักทางออกไปดักทางออกเพื่อนไปดักทางออกเออ
เจอขึ้นมาได้มาเจอเลยปัง
ได้เลย
ให้ตายเถอะ
เกิน
ทางออกอยู่ตรงนี้นั่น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 ฉันไปดักตรงบันไดนะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยพี่กิตมันอยู่ตรงนี้ไหม
ไอ้ปังนี่แหละเลี้ยวซ้ายตรงไปเจอเลยทำเมื่อกี้
ไปไหนกลาง
ตายตาย
เบเด้เบเด้ดัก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 ทางหน่อยดักทางหน่อยดักทางหน่อยไอ้ปลามันจะเข้าไอ้ปลามันจะเข้าไอ้ปลามันจะเข้าเฮ้ยฉันจะเข้าเฮ้ยฉันจะเข้าเฮ้ยประตูทางออกอยู่ข้างหน้าประตูทางออกอยู่ข้างหน้า
สวบสวบ
ทำไมฉันโดนแทงอ่ะ
สวบสวบ
สวบสวบให้ตายสวบให้ตายเอ้ยมันมุดเข้าไปมันมุดเข้าไป
โอ้ย
เอามัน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 ฝั่ง red team ตอนนี้คุณต้องทำเวลาหน่อยนะครับคุณเหลือแค่2 นาทีเท่านั้นถ้าคุณยังฆ่าไม่ได้แล้วก็คุณจะต้องตายแทนพวกเขาไม่
ฉันจะรอตรงนี้ฉันจะรอให้เพื่อนทุกคนมาฉันจะรอตรงนี้เท่านั้น
ตรงไหนนะ
ออกไปถ้าแกไม่ออกแล้วก็แกจะโดนฟันไปเรื่อยๆ
<laughs> ฉันไม่กลัวหรอก แทงแค่นี้มันไม่ถึงหัวเข่าของฉันสักนิดฉันจะเดินเข้าไปดีไหมนะ ฉันจะเดินเข้าไปฉันเดินเข้าไปดีกว่า
เฮ้ยมันมีไอ้พวกสีฟ้ามันรู้แล้วไอ้พวกสีฟ้ามันรู้แล้ ดักไว้ดักไว้ดักไว้ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้เฮ้ยไม่รู้
โหพิรุษสุดๆอะเอาจริงๆนะยืนอยู่อย่างเงี้ยพิรุษพิรุษ
เมื่อกี้มันมีคนหนึ่งเดินลงไปข้างล่างเพื่อน ไปไปโอ้มันแอบฉันเหรอมันแอบฉันเหรอฉันดักฝั่งนี้พี่กิตฉันดักฝั่งนี้
เออ
S S
เออเออ
S R J R J R
เอ อ
no I no I no
ตวบไงตวบตวบ
เอือ
I
ตวบตวบตวบ
เฮ้ยมันมีอีกคนนึง
ไปพวกเราไปด้านบนกัน
ราฟาสู้สู้
เรือฟ้าไปเรือฟ้า
ราฟา
ไม่มีทาง
นั่นแหละราฟา
พวกมันอยู่ในเงื้อมือของพวกเราแล้ว
อ่า
โอ้โหแพ้เลยอ่ะฉันฆ่าใครไม่ได้สักคนเล
นะ เอาไม่บอกเราผมจะได้แบ่งให้โอ้โห
ย ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเกมต่อไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเตรียมตัว ก็
อุ้ย
ยูหูใครกันนะ ฉันเพื่อนเธอไงล่ะเข้ามาได้เลยจ้า เฮ้ย
โดดเชือกไม่พอต้องออบบี้ด้วย
จะไปได้ไหมเนี่ย
ไม่นะ เกมเริ่มต้นค่ะ เฮ้ย
อุ้ยมา
เกือบ2 นาทีเลยไหวปะเนี่ย
เอาแล้ว
ก็
ฉันเปิดนะฉันเปิด
ยูหูใครกันนะ ฉันเพื่อนเธอไงล่ะแล้วใครจะไปก่อนน่ะ
พี่แจ๊คเลยเปิดแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดดเชือกมือชูขึ้นเฮ้ย
เอ๊บ เอ๊บ
ฮึบ
ว้า
โอ้ยอย่าเฮ้ย
วว้าวมีคนตาย
เฮ้ยไม่มีคนกระเด็นไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีคนปลิวไปแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยฉันไม่กล้าโดดตรงกลางอะ
อย่ากดดันอ่ะ
เฮ้ยฉันกลับดีกว่า
ฮึบเอา
ปังอย่าปัง เราต้องรีบไป เฮ้ย
เจ๊โดดเลยเจ๊เอาเลย
แป๊บนึง
ต้องรีบวิ่งอ่ะ
เฮ้ยไป
วิ่งเองมันวิ่งเองแต่มันต้องอยู่เป็นริมๆน่ะ
ไอ้ปังมาเร็ว
จังหวะวิ่งแล้วมัน
โอ้โหโอ้โหศพเอ้ยฉันจะแย่แล้วพวกนายฉันไม่ไหวแล้ว
ฉันผลักนายแน่ฉันผลักนายแน่
รีบไปรีบไปรีบไป ตอนนี้ทั้งปางทำจุ๊บแจงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเวลาไปเรื่อยๆเลย
แต่ตอนนี้ผู้เล่นไม่เหลือแล้วนะ
แล้วคนทุกคนตายหมดแล้วเหรอ เอาไอ้ปาง
อ้าวฟัง
ทำอะไรอะ
ไปโดดทำไมอ่ะ
ไอ้ปังตกไปแล้ว
เขาไม่บอกเขามันตกได้อะ
<laughs> ทีนี้ไอ้ปางกระโดดแล้วก็ตกลงไปเกือบจะได้เงินแล้วเชียว
ฉันไปต่อกันนะทุกคนลาก่อนเดี๋ยวฉันใช้เงินของทุกคนเอง
หมดเวลาค่ะ มารอบนี้ฉันไม่แพ้แน่
ผ่านไหม
ฉันว่าฉันเปิดเลยดีกว่ารอบเนี้ย
ไปเลยยูหูใครกันนะ โอ้เพื่อนเอ้ยโอ้เพื่อนเราโดดฮึบ
อ้าว อ้าว
มีใครโดนเกี่ยวไปแล้ว
แล้วพ้นไป ฮับกระโดดเพื่อน อัพจ้า
วู
มา
้
วู้
ฮับจ้า จ้ายา
โอ้ง่ายมาก
โหอะไรของฉัน
เป็นไงฮะ
โอ้โหหน้าคว่ำเลย
เกมเริ่มต้นค่ะไป เฮ้ยหมูเดินไปก่อนเลยพิกกี้เดินไปก่อนเลย
คนเยอะมากอะ
โอ้ย
อย่าบอย เอาหมู
โอ้ยปิวเลยโอ้
ปิวไปแล้ว
โอเคฉันว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วล่ะพวกเราต้องรีบอ๋อมีคนโดนพัดเต็มเลย ว้ายเต็ม
อ๋อ
ไม่ใช่ว่า
เลย
โอ้
อะไรเนี่ย
โคตรเยอะ
ไม่กล้าไปเลยเพื่อน
ฉันก็ไม่กล้าไปเหมือนกันเอาฉันมองดูจนฉันตายเอา ฉันเป็นไทยมุงมากเกินไปสะดุดสะพานล้มตาย
คุณไม่ควรเป็นไทยมุง
เอาใหม่เอาใหม่ ฉันจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ฉันโดนอ่ะคือมันแหลกมากเลยเพื่อน
ทำไมเชือกมัน
เฮ้ยเชือกเหล็กเชือกเหล็ก
เฮ้ยอันนี้เชือกเหล็กอันนี้เชือกเหล็ก
โอ้รอดรอดเพราะแหลก
อันนี้เขาเรียกว่าหุ่นยนต์มีปัญหา รอบนี้แหละฝั่งนู้นต้องเป็นของเรา
โอ้เจ๊เคยไปสัมผัสอากาศฝั่งนู้นยังเนี่ย
เฮ้ยทำไมผู้แข่งขันฝั่งนู้นมันอยู่ตรงนู้นไปแล้วอะ
มันไม่ยอมเข้าประตูไงของรอบที่แล้วหรือเปล่า
เฮ้ย
ฉันจะเฝ้าดูพวกแก ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะไม่ยอมเข้าประตูเด็ดขาด เฮ้ยหรือว่ามันจะผลักพวกเราอะ
ได้ที่ไหนเล่า
ไม่นะ มันผิดกติกาไม่ผิดถ้าไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามฆ่าคนน่ะ พวกเราเชื่อกำลังกระโดดแล้วไป รอบนี้ฉันจะต้องผ่านไปฝั่งนู้นให้ได้ฉันไม่เคยผ่านเลย เฮ้ย จึ้ม
ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหม
อุ้ยอุ้ยไวไว
ไป
เฮ้ยมันเข้าไปกันหมดแล้วเข้าไปกันหมดแล้วอ่ะ
พวกเรา เฮ้ยเขาค่อยๆเขาค่อยๆกระโดดโอ้โหอย่างเซียนอย่างเซียนเหมือนเรียนมา
เออไม่เอาอ่ะ
โอ้
เฮ้ยมีคนกระโดดตกลงไปสองคนโอ้ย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 ตกเต็มเลยตกเต็ม
อุ้ย
โหเร็ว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 
เลย มีเวลาอยู่อีก1 นาทีนะคะโอเค
มาดิมา
ยึบ
เดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อเชือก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 
มันเริ่ม slow แล้วมันเริ่ม slow เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันทับฉันมันทับฉัน
เฮ้ย ตัวเองกลับกลับกลับ
เอ้ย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 กลับก่อน
เฮ้ยมันแกล้งเหรอมัน
กลับเหรอ
กลับก่อนกลับก่อนโอ้
เชือก
กลับ
โหเมื่อกี้ปังเห็นไหมมันทับฉันอะ
เชือกมันแกล้งเชือกมันแกล้ง
โอ้
อุ้ย
น่ากลัวมากกลับ
ฮึบ โอเคไปไปไปฮึบ
มันเร็วแล้วเพื่อนระวัง
มันเร็วแล้วมันเร็วแล้วปังมันเร็วแล้ว
อย่าบอกนะว่าคนเยอะๆมันจะอ่อนให้อ่ะ
ฮึบ ไม่มีคนตกไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยใช่อย่าหยุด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 
ฮึบ ไปแล้วมาปัง
เออ
น้องสาวเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า
อุ้ยอุ้ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อุ้ย
ถึงแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
โอ้ยเกือบเกือบ
หนูมาแล้วหนูมาแล้วหนูมา
ปังอย่าปังอย่าล็อกเล็กปังอย่าวอกแวก
โอ้เกือบตายเกือบตา
วู้
โอ้
ยเกือบตาย
เย้
ในที่สุด
ขอบคุณดีเจนุ้ย
และแล้วเราก็ผ่านมาจนได้ เอ้ยผู้คุมเปิดประตูให้พวกเราเลยพวกเราผ่านแล้วขออาหารกลางวันด้วยนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่5แล้วแสดงว่ารอบสุดท้ายเราจะต้องไปเจอเกมที่ห้ามหันสุดๆนอนดีกว่าทุกคนนอนนอนนอน
เจ ง
ไปแล้ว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 ขอนอนมุมนี้ดีกว่า
นอนไม่ได้แล้วตัวโตตัวใหญ่สงสัยที่นี่เลี้ยงดี <laughs> ตัวใหญ่กว่าเดิม คือน้องโกโกวาของเราเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินข้ามสะพานไปซึ่งก่อนหน้านั้นเราเดินข้ามทางรถไฟไปแล้วรู้สึกว่ามัน easy ป่ะ
ก็นิดนึงอ่ะ
เออ
อืม
แล้วถ้าเกิดสะพานมันยาวขนาดนี้อะเพื่อน <laughs>
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ทุกคนคิดว่าไงมันจะโหดขนาดไหน
ยาวมาก
อ้าวไปครับไปไปไป
โอ้โห
มันยาวไปไหมเนี่ย
เฮ้ย
ฮึบ นี่เฮ้ยมีคนเต้นเหรอมีคนเต้นเหรอปังโดเชลเชลเชล
อ่า
มาเด้
โอกายาโอโอ
เอ อมาเด้
โออายา เอ้ยมา
เอ้ย
ฉันผ่านแล้วเพื่อนฉันผ่าน
เออ
เอ้
แล้วมาเร็ว
ย
ชิวเกินชิวเกินพวกเราเอ้ยพวกเราชิวกันเอ้ย
อ่อนหัดอ่อนหัด
นี่เสียเวลาชาวบ้านเสียเวลาชาวบ้าน
วู้
ไปพวกเราไปไปไป
เออขอฟังยาก
เอ้าเป็นอะไรอ่ะเอาชิวเกินอ่ะ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถหดสะพานมาแล้วก็ให้เราเนี่ยเล่นเหมือนในหนังได้เลยนั่นก็คือการผลักนั่นเองทุกคนจะมี หัวใจอยู่ประมาณ3อันนะจ๊ะ รักก็ว่าเริ่ม
อุ้ย
เฮ้ยผลักมาแล้วหนึ่ง
เฮ้ยฉัน
จะผลักแล้วจะ
เออ
ขอไปอยู่เอ้ยเจ๊เอ๊ะ
ผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผลัก ผลักมัน
ฉันหนีก่อนหนีตายหนีตาย
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่กินข้างหลังพี่กินข้างหลังผลักมัน
เฮ้ยไอ้ปางไอ้ปางโดนไอ้ปาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มึง
โดน
เฮ้ยเฮ้ยนอนเลยอะ
ไอ้พี่ไม้โดนไอ้พี่ไม้โดน
อ้าย
จัดการดิพี่เจจัดการพี่เจ
ไอ้จอย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้จอย
เอาผลักกันเองทำไม
มาใครจะสู้ใครจะไฟใครจะไฟ
มาดิมาดิ
เฮ้ย ฉันไม่ให้แกผ่านฉันไม่ให้แกผ่าน
ผลักมันจะผลักมัน
พี่กิตพามาด้วยพี่กิต
เอส
เอาเลยผลักเลย
ไม่
เอา
เอ้ยผลักมันเอ้ย
เอา
เอ้ย
โอ้โ
มัว
โอ้
ห
แต่จะผลัก
ย
มัวแต่จะผลักผมปิวเลย
ยังไม่ทันผักเลย
เห็นไหมฉันผลักผู้เล่นไปได้3คนฉันรู้สึกดีมากค่ะก็เป็นว่าใครชอบเกมนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะเดี๋ยวรอเกมอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บาย
ย